วันนี้พาเพื่อนๆ FC มาชมบรรยากาศตอนช่วงเย็นๆแถวชนบทบ้านเราเนาะ แถวจังหวัดสุรินทร์เนาะ ไม่ได้ออกไปไกลเนาะใกล้จะค่ำแล้ววัวควายก็เข้าคอกหมดแล้วเพื่อน นอนตรงนี้แหละเนาะ นอนตรงที่โล่งๆแบบนี้เหรอ วันนี้ไม่เข้าคอกเนาะลูกวัวอยู่ตรงนี้แหละเนาะ โอ้ยวิวสวยมากเลยต้นกล้วย สวนกล้วยอยู่ข้างหลังเนาะ สวนกล้วยก็จะอยู่ข้างหลัง สวยมากเลยนี่สวยมากโอ้ยเขียวขจีเลยสวนกล้วย อันนี้ก็ ต้นหมากเนาะ สวยมากวิวสวยเนาะตอนใกล้จะค่ำเพื่อน บรรยากาศแถวบ้านนอกเราเนาะแถวชนบทของจังหวัดสุรินทร์เราเนาะ ตรงนี้ก็เป็นเขตของบ้านหัวตะพานหมู่11เนาะเพื่อนตำบลพิราม อันนี้ก็วัวเข้าคอกหมดแล้วเพื่อนช่วงเย็นเนาะ ใกล้จะค่ำแล้วเพื่อน ใกล้จะค่ำแล้ววัวก็เลยต้องเข้าคอกก่อนเนาะ สวยมากเลยเนาะ นี่ วัวคอกนี้ก็ จะมี5ตัวเนาะเพื่อน กว้างมากเลยคอกกว้างมากแต่มีแค่5ตัวแต่ทำคอกกว้างจริงๆเนาะ โล่งสบายมากเลย แล้วก็ ตอนกลางคืนเขาก็จะกินฟางด้วยเนาะ ฟางอยู่ตรงนู้นเพื่อน ก็จะเป็นสวนกว้างมากเลยเนาะ ที่ตอนกลางวันก็จะปล่อยวัวให้หากินในสวนนี่แหละเพื่อนเดี๋ยวเกี่ยวหญ้ามาให้กินเนาะ สวนกว้างมากเลยเนาะ ชาวบ้านก็จะตัดหญ้ามาปิดไว้แบบนี้เนาะ ให้กินตอนเช้าเพื่อนตอนช่วงกลางวันเนาะ ตัดหญ้าวันนี้ก็ไว้ให้กินพรุ่งนี้เนาะ พอตัดพรุ่งนี้ก็ให้กินวันหลังอีกอย่างนี้เพื่อน เพราะว่าเวลาช่วงออกไปตัดหญ้าวัวก็จะต้องกินหญ้ารอเนาะ มันก็ต้องมีหญ้าสำรองไว้ให้จะกินวันหลังแบบนี้ปิดไว้ อันนี้เป็น ปิดไว้แบบนี้เนาะ นี่ อันนี้เป็นยุ้งข้าวของชาวบ้านเนาะเพื่อน เป็นยุ้งข้าวเนาะเพราะว่า ทำข้างหน้าไม่ได้เนาะต้องอยู่ข้างหลังบ้านเดี๋ยวนี้เนาะเพื่อน ข้างหน้าก็จะเป็นบ้านยุ้งก็จะอยู่ข้างหลังตรงนี้ เพราะว่าพื้นที่จะเล็ก บางบ้านพื้นที่จะเล็กก็เลยทำยุ้งอยู่ข้างหลังเนาะแต่มีทางเข้ามา นิดหน่อย สำหรับการนำข้าวมาใส่ในยุ้งเนาะ บ้านก็จะอยู่ข้างหน้านะเพื่อน ยุ้งก็จะอยู่ข้างหลังแต่ยุ้งใหญ่อยู่นะเพื่อน ยุ้งใหญ่เหมือนกันเนาะเพื่อน ยุ้งใหญ่มากเลย อันนี้ก็เป็นคอกวัวเพื่อนวัวเข้าคอกหมดแล้วนี่ วัวเข้าคอกหมดแล้วเนาะ โอ้ยวิวสวยมากเลยต้นกล้วย สวนกล้วยอยู่ข้างหลังเนาะ สวนกล้วยก็จะอยู่ข้างหลัง สวยมากเลยนี่สวยมากโอ้ยเขียวขจีเลยสวนกล้วย อันนี้ก็ ต้นหมากเนาะ สวยมากวิวสวยเนาะตอนใกล้จะค่ำเพื่อน บรรยากาศแถวบ้านนอกเราเนาะแถวชนบทของจังหวัดสุรินทร์เราเนาะ ตรงนี้ก็เป็นเขตของบ้านหัวตะพานหมู่11เนาะเพื่อนตำบลพิราม อันนี้ก็วัวเข้าคอกหมดแล้วเพื่อนช่วงเย็นเนาะ ใกล้จะค่ำแล้วเพื่อน ใกล้จะค่ำแล้ววัวก็เลยต้องเข้าคอกก่อนเนาะ